ครับผมเป็นไงบ้างคะ
พูดถึงคอนเสิร์ตก่อนก็ได้ค่ะเป็นไงคะคอนเสิร์ตสนุกไหมคะ
คอนเสิร์ตนะครับ สนุกมากสนุกมากจริงๆ สนุกมากแล้วก็ ถ้าพูดตรงๆคือตั้งแต่เกิดมาไม่เคยดูคอนเสิร์ตไหนสนุกเท่าคอนเสิร์ตนี้มาก่อน
อืม
เมื่อกี้ตอนเขาไม่นั่งโอ้โหซาบซึ้งอยากจะร้องไห้
ค่ะ
หรือว่าผมเพิ่งสึกมาใหม่ๆก็ไม่รู้แล้วผมไม่ดูอะไรที่มันเป็นบันเทิงอ่ะ <laughs> แล้วก็วันนี้เพิ่งมาดูงานแรก แต่ว่า
ค่ะ
ถ้าพูดตรงๆคือบัตร10,000ก็คุ้ม
อืม
ยอมจ่ายยอมจ่าย
ค่ะความสามารถน้องๆเป็นยังไงบ้างคะพี่
คือตอนแรกเรา ต้องบอกว่าเราไม่ได้คาดหวังว่าแบบน้องๆจะแบบเก่งสุดยอดนั้นคือรู้ว่าน้องๆสี่คนที่เก่ง แต่ไม่ได้คาดหวังว่าโอ้พระเจ้าส่งสี่คนนี้มาเกิดได้อย่างไรอะไรเงี้ย แต่ว่าพอได้มาดูปุ๊บคือแต่ละคนก็มี part solo ของตัวเอง แล้วก็มี part ที่รวมกัน แล้วก็มี part ต่างๆ ที่เราไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่ามันจะเกิดขึ้น แล้วมันก็เกิดขึ้น คือหลายๆคนเนี่ยบอกให้ผมมาดูบอกให้ผมมาดูหลายครั้งมาก
ค่ะ
ทีมงานแฟนคลับรวมถึงเจ้านายก็บอกให้มาดูครั้งเนี้ยวันนี้มีโอกาสได้มาดูรอบสุดท้ายพอดีก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มค่ากับชีวิตมาก
ค่ะอ่าพี่บี้ค่ะ
อืมถามถึงว่า
ๆ
เพิ่ง
เรื่อง
หลัง
สึกมาอะไร
บวช
จ้ะ
อย่างเงี้ยเป็นไงบ้างคะ
ไปบวชมาก็ดีครับได้เรียนเรื่องสติสัมปชัญญะ
ค่ะ
เรื่องการมีศีลมีสมาธิมีปัญญา
อืม
การทำจิตให้เข้าถึงนิพพานอะไรต่างๆ
ค่ะหลายๆคน
ทำไมถึงตัดสินใจบวชครั้งที่สองคะพี่บี้
จริงๆผมชอบอยู่แล้วครับเป็นความตั้งใจตั้งแต่บวชครั้งแรกแล้วรู้สึกว่ามันสงบแล้วมันก็สบายดีแล้วก็
อืม
มีความตั้งใจว่าถ้ามีโอกาสก็จะบวชในครั้งต่อๆไป
อืม
อืม
นี่ก็บวชมา2 ครั้งแล้วจริงๆตอนเด็กเคยบวชหน้าไฟครั้งหนึ่ง
ค่ะ
อืม
จริงๆเป็นชาย3บวชแล้ว
อ่า
<laughs> เราเล่นเราเล่นครับ
มันค่อนข้างจะปุบปับมากพอสมควรสำหรับครั้งนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ จริงๆเราตั้งใจเอาไว้แต่ว่าเรายังหาเวลาไม่ได้ว่าจะบวชช่วงไหนดีและครั้งนี้ก็ต้องอยากบวชเงียบๆอยากหาความสงบเพราะครั้งแรกเนี่ยชงช้างไปแล้วอีหลงชงช้างป้งเป้งป้งเป้งแห่กันกระจายแต่ว่าครั้งนี้ก็เลยโอเคงั้นขอเป็นบวชเงียบๆก็แล้วกันจ้ะ
อืม อืม
ตัดสินใจนานไหมคะสำหรับครั้งนี้
ตัดสินใจไม่นานนะครับเราชอบอยู่แล้วเราไปขอเจ้านายบวชหลายครั้งแล้วเจ้านายบอกว่าทำสมาธิสวดมนต์อยู่บ้านก็ได้ไอ้ผมมันขึ้นช้า
อืม
<laughs> ก็เลยโอเคได้ครับได้ค่ะแต่ว่าครั้งนี้คือประจวบเหมาะพอดีตรงนี้จังหวะช่วงนี้เราไม่ได้มีงานอะไรเราเรียนร้องเรียนเต้นเรียน acting ฟิตเนสทั่วไปก็เลยเอาละกันบวชละกัน
มันมีข่าวถึงกับว่าพี่บี้บวชแก้บน
อืม
ครับ
อะไรด้วย <laughs> อันนี้
ไม่มีบนไม่มีบนอะไรครับชีวิตเราไม่ชอบบนเราชอบขอพรเฉยๆมีอะไรก็ขอพรให้บุญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะการบนผมว่ามันอันตรายถ้าเราบนแล้วเราลืมหรือว่าอะไรต่างๆอย่างเงี้ยมันอันตราย
อื ม แฟนๆค่อนข้างตกใจแฟนคลับค่อนข้างตกใจ feedback มาเป็นยังไงบ้างคะพอหลังสึกมาแล้ว
ครับ ครับ ดีนะดีนะพอสึกมาแล้วเราก็ไปโพสต์ในเว็บไซต์แฟนคลับบอกว่าเราสึกมาแล้วนะอนุโมทนาบุญกับเราด้วย
อืม
เพราะการอนุโมทนาบุญเนี่ยจะได้บุญประมาณ 80-90% ของคนที่ไปทำบุญเอง
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยพอเขาอนุโมทนากันเยอะๆแล้วก็ดีใจกับเราด้วยเนี่ยเราก็ดีใจ
อืมหลายๆคนกลัวว่าพี่บี้จะบวชตลอดไป
อืม ตอนนั้นมีข่าวว่าจะไม่
เออ
ผมว่า
สึกอะไรเงี้ย
มันยังไม่ถึงอายุอะเนาะเดี๋ยวถ้าแก่ๆก็ไม่แน่
อืม แปลว่ามีความคิดไหมคะที่
อ๋อ
จริงๆ
ว่าจะบอก
ครับผมชอบนะผมชอบถ้าเกิดว่า ในอนาคตข้างหน้านะถ้าเกิดว่า อายุเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยบั้นปลายชีวิตก็อาจจะนะอาจจะว่าตอนนี้27เนาะบั้นปลายเราไม่รู้ว่าเราเท่าไหร่
อืม
การบวชทำให้เราได้อะไรบ้างคะรอบสองแล้วเข้มข้นขึ้นไหมคะ
ครับ ครับผมการบวชรอบสองนี่ถือว่าเป็นการเรียนที่เข้มข้นขึ้นมากรอบแรกนี่คือ ต้องบอกว่าก่อนบวชรอบแรกเนี่ย เป็นศาสนาพุทธเฉพาะในแบบประชาชน
อืม
แล้วพอไปบวชรอบแรกถึงเรียนรู้ว่าพระพุทธศาสนาเบื้องลึกคืออะไร มันมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้าง
ค่ะ
หลังจากนั้นมาก็เริ่มศึกษามาตลอดและครั้งที่สองเนี่ยก็ศึกษาในเรื่องของการเจริญกรรมฐานมากขึ้นเข้าใจถึงศีลสมาธิและการเกิดปัญญามากขึ้น
อืม
หลักๆเลยเนี่ยที่วัดที่ผมไปบวชจะในเรื่องการกรรมฐานครับ
อืมตั้ง
ค่ะมีข่าวเหมือนว่าจะบวชแล้วก็ไปเรียนต่อต่างประเทศต่อ1 ปีเลยค่ะแบบ
ยังครับยังช่วงไปเรียนต่ออาจจะมีไปบ้างไปไปกลับกลับครับเจ้านายช่วงว่างเจ้านายก็จะให้ไปเรียนบ้าง
อืม
ไปเรียนแล้วก็กลับไปเรียนแล้วก็กลับครับ
อืม
อาจจะ 15 วัน2
คือไม่ได้
อาทิตย์หรือเดือนนึงอะไรก็แล้วแต่เขา
คือไม่ได้ถึงกับจะทิ้งงานตรงนี้ไป
ลาวงการ
อ๋อ ไม่จ้ะไม่เพราะว่ายังไงแฟนๆของเราก็ยังอยู่อีกเยอะนะยังอยู่อีกหลายๆคนเป็นทั่วประเทศเลยอะเราจะทิ้งเขาก็ไม่ได้เราสร้างให้สร้างขึ้นมาแล้วก็ให้เขารักเราเรารักเขาแล้วอยู่ดีจะทิ้งไปก็มันก็น่าเกลียดอะเนาะ
อืม
อืม
ยืนยัน
ใช่
พี่บี้ก็ยังเป็นห่วงแฟนๆอยู่นะจุดนี้
ตรงนี้ว่า
ใช่ครับเป็นห่วงแฟนๆเป็นห่วงทีมงานทุกคนคนรอบตัวผู้มีพระคุณทุกคน
ค่ะ
เรายังมีบุญคุณกันอยู่เพราะฉะนั้นเราจะทิ้งเขาไปไม่ได้
ค่ะจะออกสตาร์ทงานใหม่ตอนไหนคะพี่บี้รอผมไหมคะหรือ
น่าจะประมาณสิ้นปีนะครับได้ชมโปรเจกต์นี้ใหญ่มากแน่นอน
อืม
อืม
กิ๊กกิ้วเลย
อืม
ค่ะพอบอกได้ไหมคะว่า
<laughs>
อะไรนะ
เพลงละคร
คืออะไร
ต้องติดตามครับ
หนัง ค่ะ
ถ้าบอกหมดมันก็ไม่สนุกอะเนาะมันต้องมีแบบลีลานิดหน่อย <laughs> ก็ลองติดตามกันจากประมาณสิ้นปีนี้มีโปรเจกต์ให้ชมกัน
ค่ะแล้วช่วงที่รองานพี่บี้มีโปรเจกต์ไปไหนไหมคะไปเรียนต่อหรือทำอะไร
ต้องแล้วแต่เจ้านายครับเจ้านายตอนนี้เจ้านายก็ไปนิวยอร์กอีกแล้ว
ค่ะ อืม
อืม
ไปทำงานอะไรของเขาแล้วก็ผมไม่รู้ว่ากลับมาเนี่ยจะมีคลาสมีอะไรหรือเปล่าให้ผมไปหรือเปล่าก็ต้องแล้วแต่เขาครับยังไงก็ได้
อืมค่ะตอนนี้ก็พักผ่อน
พักผ่อนครับพักผ่อนก็มีเรียนร้องเรียน acting บ้างฟิตเนสบ้างเรียนภาษาบ้างอะไรบ้างครับคละเคล้ากันไป
ตอนนี้นิ่งขึ้นไหมคะหลังจากเราบวชมา
ค่ะ
เป็นคนสนุกสนานเหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่าเรามีสติขึ้นเราทำอะไรก็จะนึกถึงคำสอนนะครับของศาสนาพุทธนึกถึงคำสอนของสมเด็จแล้วก็นึกถึงศีลห้าจริงๆรักษาแค่5ข้อก็พอเนาะ
ค่ะ
5ข้อก็ได้เป็นโสดาบันแล้ว
ตอนนี้
<laughs> ครับ
พี่บี้รักษาศีลอยู่หรือเปล่า
พี่รักษาศีลไหมคะ
จริงๆเราทุกคนเนี่ยต้องรักษาศีลห้ากันในทุกๆวันเพียงแต่ว่าวันไหนมันอาจจะต้องมีผิดบ้างอะไรบ้างเป็นธรรมดาแต่ว่าเวลาทำผิดศีลขอให้มีสติไม่ใช่เวลาทำผิดศีลแล้วไม่มีสติแล้วก็เลยเถิดนี่ไม่ได้
คือไม่ถึงกับเคร่งมาก
ต้องเคร่งครับต้องเคร่งครับแต่เฉพาะในยามจำเป็นเท่านั้นที่เราจะใช้อย่างเช่นวันนี้โกหกเนี่ยก็รู้มีสตินะว่าเราโกหกวันนี้เรื่องสุราเมรยะต้องรู้ว่ามีสติ
อืม
ไม่ห้ามดื่มจนแบบไม่มีสติ
อืม
ในเรื่องต่างๆฆ่าสัตว์เนี่ยบางครั้งมันเผลอเหยียบมดเหยียบอะไรเหยียบ หนอนเหยียบไส้เดือนเหยียบอะไรเงี้ยมันไม่ได้ตั้งใจเพียงแต่ว่าเรามีสติแค่นั้นเอง
ตอนนี้ยังไปปาร์ตี้อยู่ไหมคะปาร์ตี้ได้ไหมคะ
ไปปาร์ตี้ก็ไปได้นะสนุกสนานเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่า บางครั้งเราจะมีสติเราจะรู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เวลานี้เราสนุกนะความสุขมันอยู่ไม่นานมันก็ต้องหายถ้าเหมือนเวลาเราทุกข์เนี่ยเราทุกข์ไม่นานเดี๋ยวมันก็ต้องหายไปเหมือนความสุข
อืม คุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะกับการบวชครั้งที่สอง
คุณพ่อคุณแม่ชอบคุณพ่อคุณแม่ก็ไปอยู่ด้วยผมบวชที่อยุธยาแต่ผมไปจำวัดอยู่ที่ภูเก็ตคุณพ่อคุณแม่ก็ตามไปจำวัดด้วยก็ถือศีลแปดกันทุกคนงดกินข้าวเย็น
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะท้ายสุดอยากฝากบอกอะไรแฟนๆนะแฟนคลับหลายคนเป็นห่วงว่าเอ๊ะพี่บี้
ครับอ๋อแฟนๆไม่ต้องเป็นห่วงนะครับไม่หายไปแน่นอนยังไงก็ไม่ทิ้งกันแต่ว่าช่วงนี้ก็กำลังเตรียมงานอยู่เตรียมโปรเจกต์อยู่นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เป็นห่วงยังไงฝากอนุโมทนาบุญผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
จะหายไป ยังห่วงผมห่วงคิ้วไหมคะ
อ่า
เป็นผมกับคิ้วไม่เป็นห่วงหรอกครับ
ได้เลยใช่ไหม
ถ้าโกนเรื่อยๆได้ก็อยากโกนเรื่อยๆนะ
เออ ทำไมมันสบายเหรอ
<laughs> มันสบายครับมันเย็นหัวดีไม่เชื่อลองไหมล่ะ
ไม่เอา